เร็ว เงี้ยว จะเอ๋
เอ๋
จะเอ๋หนึ่งสอง
ใครอะ
อายจิลูกอาย โอ้โหแลนเนอะรูปเนี้ย อายก่อนเร็ว เฮ้ยอุ้ย
เท่
โคตรแมนเลย เย้ย
ไม่ยืนแล้วเหรอ
เมื่อยแล้วเว้ย อายก่อน อายก่อนเร็ว อายก่อนลูกเร็ว ไม่ไหวแล้ว อายก่อนดิ เดี๋ยว รวบรวม ไม่ไหวแล้ว เขาต้องเรียกรูปนะมึง ไม่ใช่ใจนี่โอ้โหรูปนี้แรดมากเลยเร็ว
มีเสียง
เนี่ยเหรอผู้หญิง
ไม่ใช่
ใครอะ ใครอะใครวะ ใครวะ
ตาออกจะหวาน
ห้องใครอะ
ที่ไหนน่ะ
ไม่กินแล้วเหรอ
ไปไหนมา